คิมเบอร์ลี่ฉลองวันเกิด สามสิบสอง ปี เรียบง่ายแต่อบอุ่น ล้อมรอบด้วยคนที่รัก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
คิมเบอร์ลี่ฉลองวันเกิด สามสิบสอง ปี เรียบง่ายแต่อบอุ่น ล้อมรอบด้วยคนที่รัก อายุครบ สามสิบสอง ปีเต็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอน วอลเทมัส ที่ปีนี้เจ้าตัวได้จัดงานคล้ายวันเกิดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่อบอุ่นต่อหัวใจสุดๆ โดยคิมเบอร์ลี่ได้ควงสามีหนุ่ม หมากปริญ พร้อมเพื่อนสนิทเข้าวัดทำบุญ รับความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า สามสิบสอง Grateful to have you all here today นะคะ ซึ่งสาวคิมยังโดนเซอร์ไพรส์จากเพื่อนๆ ด้วยเค้กก้อนโต ทำเอาเธอถึงกับยิ้มแก้มแทบปริ อีกทั้งทางด้านหมากปริญ ก็อยู่เคียงข้างและดูแลไม่ห่าง เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย ในความหวานแบบไม่มีแผ่วลงเลยจ้า ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ